บุญยิ่งทำยิ่งได้ ทานยิ่งให้ยิ่งมีวันนี้หมอบีมพุฒวรรษครับอยู่ที่ องค์พระธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม จึงจะได้นำภาพความประทับใจในการทำบุญในครั้งนี้ไปฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
พระธาตุพนม สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งอีสาน พระบรมธาตุที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาของนครพนม มีมาแต่โบราณกาล สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธกาลประมาณพ.ศ. 8 ในสมัยอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์เจริญรุ่งเรือง ประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้าตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งโขง เป็นสถานที่ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์เคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยใหญ่ ตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวถึงพระมหากัสสปะและพระอรหันต์500 องค์ ได้นำพระอุรังคธาตุ คือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธองค์จากชมพูทวีป และท้าวพญาผู้ครองนครทั้งห้าเป็นประธานในการสร้างที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุ อันเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมในปัจจุบัน พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และเป็นพระธาตุประจำปีของผู้ที่เกิดปีวอก อานิสงส์การบูชาองค์พระธาตุพนม เสริมสิริมงคลแก่ชีวิต เป็นผู้ที่มีบุญบารมีจะทำให้ผู้คนเคารพนับถือมาก การบูชา ด้วยข้าวตอก น้ำอบ ข้าวเหนียวปิ้ง ดอกไม้สีแดง ธูป5 ดอก เทียน2 เล่ม
ตอนนี้ก็จะพา ทุกท่านครับเดินชม อาคารจำหน่ายนะครับ ผลิตภัณฑ์ของทางวัด พระธาตุพนม ซึ่งจะมีพ่อค้าแม่ค้าครับมากัน จัดจำหน่ายนะครับก็จะเป็นของที่ระลึก ต่างๆครับจะเป็นหมวกก็ดี หรือว่าจะเป็นเสื้อนะครับ นี่ก็กำลังเดิน เลือกซื้อสินค้าครับ ซึ่งสินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผ้าทอนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นจุดเด่นของ อำเภอธาตุพนมแห่งนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็ ไหว้พระธาตุเสร็จแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าของ พ่อค้าแม่ค้า ภายในวัดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวชมสินค้าระหว่างที่ทีมงานนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเลือกซื้อสินค้า ส่วนมากก็เป็นของที่ระลึกเป็นเสื้อนะครับ ทางอีสานนะส่วนใหญ่นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ สร้างบุญสร้างรอยยิ้มกับหมอบีมพุฒวรรษ ทริปหน้าเราจะเดินทางพาท่านผู้ชมไปสร้างบุญสร้างรอยยิ้มที่ไหน ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของหมอบีมพุฒวรรษกันด้วยนะครับ ขอพรคุณพระรัตนตรัย ปวงเทพเทวดาทั้งหลาย จงดลความสุข ความเจริญ ความปรารถนาใด ที่ทุกท่านตั้งความปรารถนา ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ทริปหน้าจะพาไปไหน ฝากติดตามช่องของหมอบีมไว้ด้วยนะครับ